ส่วนคุณภูมิธรรมเวชยชัยเมื่อเช้าที่ผ่านมาเนี่ยออกมาตอกกับสหรัฐกับชาติตะวันตกนะคะโดยที่กระทรวงกลาโหมค่ะในภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยพูดถึงข้อกังวลกรณีว่าเอ๊ะมันจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นไหมหลังจากที่เราเนี่ยส่งชาวอุยกูร์กลับจีน คุณภูมิธรรมบอกว่าหากเราส่งชาวอุยกูร์แล้วได้รับอันตรายจนถึงแก่ชีวิตก็เป็นเรื่องที่ต้องขบคิดกันแต่ครั้งนี้ค่ะการดำเนินการนั้นเรามีหนังสือที่เป็นทางการจากจีนที่ควรแก่การเชื่อถือขณะเดียวกันจีนเองเขาก็มีสิทธิ์ที่จะขอตัวชาวอุยกูร์ที่ถูกควบคุมอยู่ในไทยเนี่ยนานกว่า 11 ปีแล้วมันเป็นเรื่องที่ไม่สมควรเหตุเพราะเราแก้ปัญหาที่ผ่านมาไม่ได้ ขณะเดียวกันการส่งตัวไปประเทศที่ 3 เราก็ทำมา 11 ปีแล้วก่อนหน้านี้อันนี้ก็มาเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งส่งไปแล้ว100 กว่าคน เขาก็รับไปแล้วก็ไม่มีปัญหาแต่เขาไม่ได้รับหมดไงเพราะเขาคำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศเขาด้วย มีเสียงตรงนี้ไหมคะ ยังไม่มีไม่เป็นไร ดังนั้นเมื่อทางการจีนยืนยันว่าต้องรับหมดเพราะนี่คือพลเมืองของเขา
อืม อืม
เป็นพลเมืองจีนเชื้อสายอุยกูร์เพราะฉะนั้นเขาอยากจะรับตัวกลับไปเราก็ดำเนินการตามขั้นตอนอย่างไรก็ตามรัฐบาลชี้แจงกับประเทศตะวันตกหลายชาติเช่นสหรัฐ นี่ไงก็ได้พูดคุยกันแล้วแล้วก็ย้ำไปแล้วว่า
อืม
เราจะทำภายใต้อธิปไตยและกฎหมายของไทยและคำนึงถึงหลักสากลรวมถึงกฎหมายระหว่างประเทศด้วยไม่ให้เกิดความผิดพลาดรวมถึงต้องคำนึงกฎหมายที่จะไม่ส่งคนไปเสียชีวิตนะคะ เรามีสถานะอยู่แค่นี้กักตัวเขาเอาไว้ก็ทำผิดกฎหมายเราไม่มีทางเลือก
อืม
ชัดเจนว่าเราเองไม่ได้มีผลประโยชน์อันใดต่อเรื่องนี้เพียงแต่ต้องดำรงประเทศให้ถูกต้องและเหมาะสมเพราะการที่เราขังชาวอุยกูร์ก็ถูกร้องเรียนมาตลอดว่าเอาเขามาขังไว้ก็ทรมานเห็นไหมล่ะ
อืม อ่า
โดนทั้งขึ้นทั้งล่องอ่ะ
คือก็มีคนตั้งคำถามนะระหว่างการที่ขังเขาไว้อยู่ในที่แคบๆเนี่ยออกไปดูโลกภายนอกไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
นะ กลับให้เขากลับไปอยู่บ้านของเขาเนี่ยในขณะที่ทางการของประเทศเขาเนี่ยให้การรับรองเรื่องความปลอดภัยเรื่องอาชีพ
ค่ะ อืม อืมอืมอืม
คุณคิดว่าอย่างไหนดีกว่ากันคุณเขาควรจะอยู่ ในที่ตรงนี้
แคบๆนี้เหรอ
ในที่แคบๆไปตลอดชีวิตไหม
อืม
ไอ้ประเทศที่มาประณามเราเนี่ยมันรับเข้าไปไหมล่ะไอ้ EU อเมริกาเนี่ย นะ
อืมอืม
อ้าแขนรับเขาไหมล่ะ
อืม
มันก็ไม่รับมันได้แต่ประนามไง นี่ลองนึกดูนะคุณผู้ชมน้องพิมพ์ว่าถ้าเกิดสมมติว่านี้ไม่ใช่ชาวอุยกูร์ซึ่งอยู่ในประเทศจีนนะ
ค่ะ
เป็นชาวอะไรประเทศอะไรธรรมดาธรรมดาที่ไม่ได้เป็นประเทศที่ขัดแย้งกับอเมริกาเนี่ย
ค่ะ
ท่าทีของอเมริกันของตะวันตกเนี่ยจะไม่รุนแรงเท่านี้ เพียงแต่ว่าพอเป็นคนจีนสัญชาติจีนและมีประเด็นเกี่ยวกับประเทศจีนเนี่ย
อืม
เขาก็จะหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็น
ใช่
นะเพราะอเมริกาก็ไม่อยากให้จีนเนี่ยเป็นปึกแผ่นอะไรที่มันเป็นฝีเป็นหนองให้แตกได้ก็จะให้แตก
ทิมได้ทิมตามได้ตาม
อาทิมได้ทิม นะ
หรือ
แล้วอีกนิดเดียว
ค่ะ
และถ้าเราเนี่ยนะครับไม่ดำเนินนโยบายเรื่องนี้อย่างระมัดระวังนะ คนหนีรีบ เหมือนที่พวกนักสิทธิมนุษยชนพยายามจะยกนะรวมทั้งสื่อบางคนด้วยนะเขาหนีร้อนมาพึ่งเย็นทำไมเราต้องอนุญาตนี้ลองนึกดูว่าถ้า หนีร้อนมาพึ่งเย็น นะแล้วง่ายๆแบบนี้
ค่ะ
แล้วได้ไปประเทศที่3ได้ไปไอ้นู่นไอ้นี่นะเราไม่ดำเนินการอย่างอื่นนะ
อืมอืมอืม อืม
เราก็จะกลายเป็นประเทศที่จุดพักของบรรดาคนหนีร้อนมาพึ่งเย็นจากทุกประเทศก็จะหาเหตุหนีร้อนมาพึ่งเย็นอันนี้แหละเราจะกลายเป็นปัญหาในบ้านเรา
ก็ดูเอาเถิด แก๊ง call center มันยังมาแวะพักที่บ้านเราไม่จ่ายค่าเหยียบแผ่นดินบ้านเราด้วยนะ
ใช่
จนกระทั่งเรากับจีนเนี่ยเกือบจะมีปัญหากันท่านหลิวจงอี้ที่มาไงหรือจะไปไหนอีกอะไปประเทศไหนก็โรฮิงญาก็ต้องมาพักประเทศเราจะหนีร้อนมาพึ่งเย็นเราซวยขออนุญาตใช้คำนี้เถอะ
คือเขาก็จะมีตัวอย่างเฮ้ยไปเมืองไทยได้ถ
เออมันอูยู่ได้เขาให้อยู่ได้เว้ยเออ
กไหมอยู่ได้ประเทศไทยใจดีนะ
ใช่ใช่
เราก็จะต้องเราจะกลายเป็นคือมันไม่ใช่แค่เรื่องแบกรับอย่างเดียวนะ
ใช่ใช่
ปัญหาอื่นๆอย่างที่พิมพ์บอกว่าเราอยู่ระหว่างเขาควายของมหาอำนาจเนี่ย
ค่ะ
นะเราเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีปัญหากับเราเอง
ถูกต้อง
นะครับ
ถูกต้อง
ถามว่า กรรมการสิทธิ์บอกเอ้ยเดี๋ยวเราจะไปขัดแย้งเรื่องการค้ากับยุโรปกับตะวันตกนะแล้วคุณไม่กลัวมีปัญหากับจีนเหรอจีนเขาบอกนี่คนของผมผมขอรับกลับ
นั่นสิ อืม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 
คุณจะบอกไม่ให้ นะเดี๋ยวคุณเอาไปแล้วคุณไปทุบตีเขาคุณไปทรมานเขาจีนบอกนี่ไงออกหนังสือรับรองเลย
อืม ค่ะ
เรายังบอกไม่ได้หรอกเราไม่เชื่อน้ำยาคุณ
ค่ะ
ได้เหรอ เราจะคบหาสมาคมกับจีนยังไงอะนะแล้วอย่ามาบ่นว่าโอ้เศรษฐกิจไม่ดีนักท่องเที่ยวจีนไม่มาอย่างงู้นอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
คือไม่ได้บอกว่าจะต้องไปโปรจีน
อืม
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องการบริหารความสัมพันธ์
ถูกต้องค่ะ
ให้มันพอดีพอดีว่า เราควรจะอยู่ตรงไหนในท่ามกลางความขัดแย้งของทั้งสองฝ่าย